ดี เค เอช คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรงและคำหยาบคาย คลิปนี้จัดทำให้คนดูสนุกสนานและยิ้มไม่ได้จะสื่อไปทางที่ไม่ดี คำพูดทั้งหมดเป็นแค่เพียงการแสดงหรืออุทานเพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ถ้าผู้ใหญ่อยู่ข้างๆโปรดให้คำแนะนำ ขอให้รับชมคลิปอย่างสนุกนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมโบ๊ทจาก Steep Family ครับแล้ววันนี้อยู่กับน้องข้างบ้านอีกคนนึง
แซมครับยินดีที่ได้รู้จักครับมาใหม่อ่า
วันนี้ครับเรามาเล่นเกม Surgeon Simulator นะครับหรือเกมเป็นหมอวันนี้หมอโบ๊ทนะครับ
ครับผมผู้ช่วยแซมครับอ่า
หมอหมอหมอโบ๊ทครับอ่าคนหนึ่งขยับนิ้วแป๊บลืม
ต่อเลย
นะครับวันนี้ก็เราจะมาผ่าตัดคนไข้
พี่ I love พี่ I love you หน่อยดิ
อ่ารักทุกคนนะครับ
โอเคครับผมมาบอกรักกับแฟนๆนะดีมากพี่อ่าอ่าผ่าตัดคนไข้เดี๋ยวพี่เอ้ยลูกค้าไอ้คนไข้รอแล้วพี่
แบบหนึ่งอ่านี่ครับอ่า
พี่พี่อย่านิ้วกลางหัวพี่มันไม่ดี
แบบหนึ่งอ่าตอนนี้เราพยายามแบบหมอเป็น
<laughs> อันหนึ่ง
อ่าวันนี้เรามาจะมาตัดเคสนะครับเคสอ่าบ๊อบบ๊อบอ่าบ๊อบคนแรกเลยนะครับ
บ๊อบอ่ะพี่
ตอนนี้เรามาเล่นบ๊อบไม่ดีครับเราต้องมาเล่น Team Fortress ไอ้บ้าเอ้ยหยับยากจังวะเออเออ
พี่อยากให้แฟนๆเขาเสียน้ำใจดิพี่ยังบอกรักเขาได้นะ
เออมันถ้ามันไม่ยากไม่ว่าเลยเอออ้าเข้าไปเออ
เออเข้าไปจนได้แล้วครับผม
Team Fortress เข้าไปแล้วนะครับตรงตรงตรง ไม่เคยเล่น Team Fortress เลยเว้ย อ่า
ไม่เลยอ่ะพี่
ไม่รอบนี้เป็น ดี แอล ซี ของมันนะ
อ่าครับผม
เราต้องผ่าตัด
ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะพี่นะ
ไอ้นี่ไม่รู้จักไม่เคยเล่นจะรู้จักได้ไงวะ
อ่า
เราต้องใช้อะไรเนี่ยครับผ่าซี่โครงเขานะมีเวลาจำกัดครับ
ไม้เบสบอลพี่
มาเล่นบอลใช่ไหมผ่าผ่าซี่โครงใช่ปะ
โอเคทุบมันเลย
ผู้ช่วยแม่งโหด ได้เลยครับผู้ช่วยอ่า
ไปเร็วเลยพี่
เออ
ระวังโดนหน้านะพี่
ใจเย็นครับ เฮ้ย
เบาๆเบาๆแปะ
บล็อก
เออป๊อก
บล็อก
ป๊อก
เออเออจะ
ฮึบเออ
ไม่ ไอเชี่ย
เป็นไปได้ยังไง
เดี๋ยวหมอขอหายาแป๊บอ่า มีอะไรอ่ะนี่ไง อืม
กระดูกเหรอพี่ อ๋อขวานอ่ะ
เออเออ
เออ เออไปเถอะเอาใหม่เถอะพี่เอ้ย
อืม
เออขัดแกงอ่ะพี่มันไม่ดีอย่างมั้ง
ดีดี ดีดีอ่าเออเออ ทำมันจะยากสักขนาดนี้เอออย่าหมออย่าหมออ่ามันยากมาก
เออ ยากไปนิดนึง
เออ
อืมแรงๆพี่เออ
แรงแล้วเว้ยเออเออ
เออจังหวะจังหวะต้องดี อ่า
แม่งเอ้ยตอกอย่างกับตอกเล่นของของเด็กเล่นเออเลือดเหลือเลือดเหลือแค่นั้นแล้วไม่ไหวแล้วเว้ย เออ
หุย
เออ
ไปหมดเลยเอ้ย
เอองัดงัดซี่โครงงัดซี่โครงเลือดเหลือสามพันวะ เออ
เออ
เออเออ
พี่เราเปลี่ยนอันใหม่นั้นก็ได้นะพี่นะถ้ามันนี้เนี่ย
เออแป๊บนึงเราว่าเราช่วยคนไข้คนนี้ช่วยคนไข้คนนี้ได้
เออ
เราว่าเราช่วยได้
นี่ช่วยมาเลยพี่ผมว่ามันนอนไปผมว่ามันนอนแบบปะงาบปะงาบไปแล้วพี่นะ
เออ เราต้องเปลี่ยนหัวใจให้เขา เขาคือคนนี้เขาต้องเปลี่ยนหัวใจใหม่ เขาอกหักมา
อ๋อ เออใช่พี่
เราช่วยเขา
ผมว่าหน้าตามันกำลังยิ้มแย้มเหมือนพี่นะไอการที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ย
เออ อืม
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอืม
อ่า อืม อืม
เออ
เออ
จังหวะกำลังสวยพี่
ปัญหาคือต้องเอานี่ออกให้ได้เออ
เออ
เออ
เออออกมาแล้วนะครับผม
ออกไป กันหนึ่งเออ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 
พี่พี่พี่อืม
เออออกไป
อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรพี่นะ
อันนี้เอาปอดก่อนปอดอีกอันหนึ่งเออ
อืมอืมอืม
เออ
ระวังพี่จังหวะมันช้าไปนิดเออเออออกแล้วโอ้โหฮะไปได้ดีอย่างสวยเลยตอนนี้
เออ เหลือหัวใจเหลือหัวใจหัวใจต้องหาอะไรตัดอะ
มีดไงพี่มีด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 
ต้องหาอะไรตัด
มีดอันเล็กดิพี่
พี่ว่าก่อนตัดไปหาเอาหัวใจมาใส่ก่อนไหมเดี๋ยวตัดแล้วแบบหัวใจมันไม่เต้นเลือดจะลดเร็ว
หัวใจเหรอพี่เอออีกนิดเออขาดแล้วโอ้ย
อ๋อ เออขาดแล้ว ขาดแล้วครับ
ขาดแล้วครับเอาหัวใจออกเลยพี่ตอนนี้
เออโอเค หัวใจออกแล้วเลือดลดเร็วมากเลยเลือดลดเร็วมากเลยเอ้ยต้องเปิดจะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงพยายามครับพี่เออ
เออ เออเออ
เฮ้ยพี่นี่เราผ่าตัดคนไข้แล้วพี่นะ
เออเออก็บอกอยู่ตำ simulator เออ
ระวังระวัง
เออ เลือดคนไข้จะหมดแล้ว
สองสองพันเก้าพี่ตอนนี้
เปิดเถอะ
มันไม่ยอม
ไม่เปิดใช่ไหมไหนลองเปิดข้างๆอีกดิมันต้องโยกเออมันมัน
เออเออนั่นแหละ
คนไข้กูตายพอดีเปิดตู้เย็นไม่ได้เออ
อืมอือหือ
ผมเคยดูไตเติ้ล Team Fortress อยู่ไงว่ามันต้องเอาหัวใจเล่น
อ๋อพี่เคยดูแต่ต้นอยู่เนี่ย
ใช่ไตเติ้ลแบบเป็นของ Team Fortress
สรุปคือเราต้องเปลี่ยนหัวใจไหมเนี่ยพี่
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเปลี่ยนไม่ทันแล้วพี่จะเกิดอะไรขึ้น
ก็แพ้ตายไงคนไข้ตายเออไม่ไหวแล้วนะ
ผมว่าลูกค้าผมเอ้ยผมว่าคนไข้มันนี่แล้วพี่ผมว่าตอนนี้
มันเออ
ตอนนี้ริวสัมผัสได้นะครับว่าตอนนี้อยากจะให้แบบว่าทำการช่วยโดยด่วนนะ
ช่วยเปิดเนี่ย
สัมผัสอะไรได้สักสิ่งหนึ่งสิ่งบางอย่างจากเขาคนนี้นะครับว่ามันจวนจะไปแล้ว
ไม่ไหวละไม่ไหวละ
อ่า
เอามานี่ดิ ขอหน่อย เอ้ย
เออ
โดนยังโดนมือยังเลือดเลย
มีเกมอะไรที่เล่นยากจริงๆพี่
เออ เออ
พี่พี่ยังไงเนี่ย
อืมเปิดเธอเปิด
เปิด
เปิดเธอเปิดยากขนาดนี้เปิดยังไงวะ
ลองหมุนดูข้างล่างเลยพี่
มันค้างเลยนะ
เออไอ้หมุนลงมาข้างล่างเลยอ่ะ
เออ ไปสิ
เออ
โอ้ยากเกมจะยากไปไหน
เป็นอะไรที่เล่นยากมากพี่เกมนี้บังคับยากจริง
เออแค่ตู้เย็นกูยังเปิดไม่ได้
ๆเออ นิดนึงนิดนึงพี่อืม
มึงเปิดยังไง มึงเปิดยังไง
มันต้องเปิดข้างล่างเหรอพี่ข้างบนนี่ก็เปิดได้ไม่ใช่
เราต้องเปิดตู้เย็นตู้เย็นนี้ให้ได้เปิดตู้เย็นนะ
แค่เปิดตู้เย็น
ไม่ไหวแล้วรูปคำคำตู้เย็นแบบอืมอืมตู้เย็นจ๋า
โอ้อืม
อื
เฮ้ยเฮ้ยพี่
มเออ what the fuck เออขึ้นมาขึ้นมาเออเออไม่ไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้ว
มันเปิดยากจังวะตอนพี่เล่นเปิดง่ายมากพอมีเองมาเนี่ยเปิดยากมาก
ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับผมพี่
ผมต้องใช้ข้อห้านิ้วในการเปิดอึ๊บ
จังหวะต้องสวยพี่
อึ๊บจุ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 ๊บ
เอออืมอืม
อืม
อืม
อืมอืมผมว่าต้องช้าๆเฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยได้ได้ได้อือ
ตู้เย็นไม่เปิดวะต้องดันอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันได้แล้วพี่ได้แล้ว
เมื่อกี้มันมีหวังเฮ้ยเอออ่ะ อืมเราต้องทำอย่างงี้
เฮ้ยเออ เฮ้ยพี่ได้แล้ว
มือแบบจัดจังหวะอ่ะเอ้ย
เออ
ขออีกนึงเออ
เอออืม
ทำไมแค่ตรงนี้มันยากจังวะ อ้า เออ ไอ้บัตรซบ
ผู้ช่วยผู้ช่วยนี่ไม่ช่วยอะไรเลยนะพี่นะรู้
เออ
มือหมอน
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
คำคำนิดๆก็แล้ว
คำคำรูปก็แล้ว ยังไม่ยอมเลย
ตัวเองเปิดเถอะนะ เปิดเถอะ
เขายอมนะตัวขอสักนิดนึงเถอะ
อ้า
เออ
ไอ้บ้าเอ้ย สงสารตู้เถอะ
เออ
เนี่ยจริงๆมันขยับต้องขยับเบาๆให้เราอ่ะปึ๊บอืมจริงๆจะต้องเอานิ้วเกี่ยวอ่ะนิ้วเกี่ยวต้องใจต้องนิ่งใจต้องนิ่ง
เออ
ฮึบ
ใจใจต้องสงบพี่
ไม่ไหวละ
ลดละกิเลสได้พี่
ไม่ไหวแล้วหรือว่าต้องกดปุ่มวะกดอืออือเฮ้ยเฮ้ยเออเออเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะเหมือนลากมันออกมาเลย
เห็นเห็นพี่เห็นพี่
ฮึบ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 
เฮ้ยพี่พี่จังหวะต้องขึ้นนิดนึง
ฮึบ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 ยกซ้ายยกขวา ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาฮึบ
อืม
step step
step step
ตกเป็น step กระโดดตู้เย็นเฮ้ยจะปัสสบ
อุ้ยพี่อุ้ยออกแล้วออกแล้ว
ปัสสบ
เออเออได้แล้ว
เออ ต้องลงหนึ่งอ่ะฮึบฮึบฮึบอืมคนดูบอกฮึบฮึบอะไรกันวะ
เดี๋ยวคืออะไรกันน้องดาววะ
มันมันเอายากออกยากมากเออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอืม
ตู้เย็นไม่เปิดอย่างนี้จะเปิดยังไงวะ
ผมว่ามันตายแล้วพี่
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเปิดเมื่อกี้เห็นตู้เย็นขยับแล้ว เมื่อกี้เห็นตู้เย็นขยับเว้ย เนี่ย
เอ้ยได้อีกนิดหนึ่งนะ
อ้า
เฮ้ยจับได้สักทีนึงกว่าจะเปิดแล้ว
อ้า
โอ้ยในนี้มีอะไรมีอะไรบ้างนะครับดูที่เราต้องใช้
ออกไป หัวใจ ต้องเอาหัวใจต้องเอาหัวใจ
อืมไม่ที่แซนด์วิชน่ากินนะพี่เวลานี้เรากินแซนด์วิชอะไร
เอาหัวใจก่อนอย่าเพิ่งแซนด์วิชเลยหัวใจอย่าร่วงนะ อ้าหัวใจอย่าร่วงหัวใจอย่าร่วงนะ หัวใจไม่ได้นะหัวใจ
เออแตกแล้วพี่เอ้ย
จริงๆต้องจับหัวใจ
อย่าล่วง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 เออเออน่าแน่
อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ อ่าเอาเข้าไป หัวใจใหญ่ไปอีกต้องเอานี่ปักต้องเอานี่ปัก
ปักตรงไหนอะพี่
ปักตรงหัวใจ
เฮ้ยมือมันช่วยหน่อยดิพี่ เออ
เออเอาตรงหัวใจ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วปักปักจุบอืม
ปัก อือ เรียบร้อยเครื่องยิงเครื่องยิงลำแสงเครื่องยิงลำแสงรักษาคนไข้คนเดียวมันลำบากอย่างนี้นี่เอง
จึกเหรอ ใช้เวลานานขนาดนี้อ่า
ต้องเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงมาเพื่อจะยิงเลเซอร์ลงมา
เลื่อนไปหามันใช่ไหมพี่หรือว่าเลื่อนมาหาเรา
เลื่อนมาหาหัวใจอะหรือว่าเราต้องหยิบหัวใจวะ
พี่หัวใจมันบวมใหญ่เลยพี่
ใช่ต้องใส่หัวใจเต็มเอ้ยมึงลงไม่ได้ไม่เป็นเหรอวะ
ขอเวลาอีกสักนิดนึง
เออเออมีต่อเวลาครึ่งหลังไหมครับ
ครับผมตอนนี้ต้องถามจากกรรมการเขาดูครับว่าเขาจะมีชีวิตยอดรอดอยู่ไหม
ไม่ไหวละ
เออ
เครื่องมันยิงขึ้นไปข้างบนทำไมไม่ลงมาข้างล่างวะ
โอ้ สองร้อยแล้วพี่
ต่อไป เอาละครับรอบนี้เราเปิดตู้เย็นรอไว้เลยครับอืม มาผ่าตัดมาแล้วเป็นร้อยลาย
ร้อยลายนี่คือรอดทุกลายใช่ไหม
ตายทุกลาย
<laughs>
<laughs> ไม่เหลือสักลายเลยที่จะรอด
งั้นก็แปลว่าต้องมีเป็นลายที่อันนี้ต้องลายหนึ่งร้อยเลยพี่
อันนี้ลายที่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนี่คือต้องรอดใช่ไหมพี่
ต้องตาย
โอเคครับผม
<laughs> แม่งพูดโทษให้กำลังไอ้นี่เดี๋ยวถ้าแบบถ้าได้ยินอยู่คงแบบ โอ้ผม ผมไม่รักษาแล้วผมขอเป็นโรคหัวใจแบบนี้แหละยอม
ยอมให้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วอกหักอกแตกงี้แล้วกระดูกซี่โครงไปแล้ว
เออไปแล้วหนึ่ง
อ่าหมอรับชำแหละนะครับหมอไม่รับซ่อมนะครับชำแหละได้นะครับประกอบเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ
<laughs> และเออโรงพยาบาลเรามีทุกอย่างนะครับแต่เราจะไม่ให้นะครับผมเออ
ง่าย เอามีทุกอย่างครับยกเว้นรักษาครับมีแต่ทำลายครับ
ครับผม
โรงพยาบาลเรา
คุณป่วยตรงนั้นเราก็จะรักษาตรงนี้นะครับล่ะจุดประสงค์เรามีแค่นี้ครับครับผม
อ่า คนป่วยงั้นเราก็รักษาแค่ตรงหัวใจครับตรงอื่นเราแค่แกะๆแล้วก็ทิ้งครับ
ครับผม ทิ้งๆครับผมส่วนคุณจะมาใหม่นะเราไม่มีให้แล้ว
อ่านะครับคุณต้องไปรักษาที่หนึ่งครับแล้วไอ้ที่รักษาที่แบบรับใส่ไตรับใส่ซ่อมซี่โครงอะไรเงี้ย
เออ
คุณต้องไปหาเขาเองครับ
ครับอ่าพี่เรารีบๆแงะไหมเดี๋ยวพี่
แง่ยากว่ะเอาตรงเนี้ย
ขออีกหน่อยพี่ ไม้เบสบอลนี่พี่
เออสักที่สักที่มันดึงไม่ออกสักทีแบบจะจะจะยากไปไหนจะยาก
พี่ผมว่ามันอกหักจริงๆนะดูท่าทาง
เออเออเออมึงสลุดออกมาสลัดออกมาสิเลือดลดเร็วมากเลยว่ะ
เอา my god เราต้องรีบๆช่วยแล้วครับ
เออ
คนไข้คนนี้ต้องรอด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 
เออเออเออ มึงจะยากไปไหนมึงติดอะไรของมึงเนี่ย
นั่นไงพี่ซี่โครงบนน่ะ
บนเอาออกยากมากเลยนะเว้ย
อืม
ออกยากใช่ไหม
หุยมีดเลย
ตัดหัวจงหัวใจหมดอ่าขาดขาดหมดแล้วอ่า
ตายหาว่า
อ่าหลุดออกหมดแล้วมึงรู้เถอะ
ออกมาแล้วรอดจนได้
เออ หัวใจ
สนิทเรา
อ่า เอ้ย
ไป
บาย
แล้วคราวนี้เราก็มา
มีปัญหาเรื่องนี้เอาไอ้ที่นี่มาก่อนเอาไอ้ที่นี่มาก่อน
<laughs> เอาที่นี่ก่อน
เราจับเราจับหัวเราจับ
เรามาเอาหัวใจต่อนะครับ
เราจับเราจับหัวใจเลยไงเฮ้ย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 
เฮ้ยพี่หัวใจหัวใจ
อืมใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นลูกพ่ออ่า
พี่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 
เฮ้ยเอาไว้งั้นแหละเออเอาไว้งั้นแหละดีละเอาไอ้เครื่องมันหายไปไหนอ่ะ
เครื่องหาย
ไอ้เครื่องนั้นน่ะเฮ้ยทำ
อย่าบอกนะมันล่วงไปแต่ไอ้เมื่อกี้
ทำจะเสร็จแล้วหายไปไหนในตู้เย็นปะวะเอ้า
โอ้แม่เจ้า
ไม่มีข้างล่างก็ไม่มีไม่
สมิธเราไปซะแล้ว
ไม่ อีเชี่ย
เอาเครื่องกูคืนมา
กูทำจะเสร็จแล้วมึงหายไปไหนเฮ้ยเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่มันหายมันเข้าไม่ถึงอะมือมันเข้าไม่ถึงอะ
ฮะ ตรงไหนอะพี่
ตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยเลยเนี่ยอยู่ข้างล่างตรงเนี้ย แม่งเอ้ย ต่อไปเอาละครับตอนนี้เลือดเหลือพันห้าครับโอ้โหตอนนี้ การเป็นหมอโรคจิตเราต้องทำได้
ชุบชุบ
โอ้ยมีดคามีดคาโอ้ยมีดมีดมีดคาออกมา
<laughs> อาหารจะเสียบเลยครับพี่
มีดมันเสียบ ไปต้องใช้ความระมัดระวังในการ
เฮ้ยพี่มันสั่นพี่
ในการใจเย็นครับผมเป็นหมอครับผมเป็นหมอเรียนเอ่อเรียนมาครับบอกแล้วร้อยร้อยร้อยลายครับ
ไปหมดเลยพี่
คุณดู คุณดูคนที่ที่ร้อยหนึ่ง <coughs> คุณจะไม่ตาย <coughs> ไม่ยากว่ะ โอเค
เออ ออกสักที
เหลือแปดร้อยโอ้โหคุณจะไม่ตาย คุณจะไม่ตายคุณจะไม่ตายคุณเชื่อผม
จะไม่ตาย
คุณจะไม่ตายไม่ตายดี
คุณ คุณจะไม่ตายดิ
คุณจะตายไม่
คุณจะตายแบบไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ ครับ มือมึงมีอ่ะสองมือมึงหัดช่วยตัวเองดิแม่งให้หมอทำให้อย่างเดียวเลย
พี่มันอ้าปากมันมันเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างนะพี่ดูได้ไหม
แล้วก็ ช่วยเอาฉัน
ไปที่ <laughs> โอเคครับ
ช่วย ช่วยให้ฉันตายเร็วๆเถอะเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปดิเออเสียบแล้วเสียบแล้วเสียบแล้วนี่ไง นี่ไง นี่ไงเออเออแล้วช่วยให้พลังหัวใจหน่อยยิงเข้ามายิงเข้ามา ยิงไงนั่นนั่นนั่นเห็นแสงพลังงานแล้วยิงเข้ามาอีกนิดเดียวเร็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 ว
มันต้องให้พลังงานเต็มไง
โอ้ หัวใจเล็กไป
หัวใจไปซะแล้ว ลาก่อนสุมิตรเรา ลาก่อนบ๊ายบายศพที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
I love you
I love you I love you หน่อย I love you เออจบสิ้นแล้วครับผม
นะครับตอนนี้นะครับเราก็ผ่านกันเกือบถึงเท่านี้แล้ว มามามันจะยากอะไรสำหรับเราไม่มีหรอกอะไรที่เราทำไม่ได้ไม่มีมันไม่มีเมื่อกี้หัวใจเล็กไปใช่ไหม
และแล้วเราก็เอามาหมดทุกอย่างนะครับแต่จะคืนหัวใจให้แค่อย่างเดียว
อ่ายิงเลเซอร์มาเออ
ปุ๊บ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 แล้วพี่
เออ
ได้พลังกลับคืนมาแล้วคนนี้ก็เฮ้ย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 
เฮ้ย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  ลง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 ไปสิแล้วทำไมไม่ลงวะลงแล้วเนี่ยต้องใส่ให้ตรงหัวใจเหรออ่ะ
เอ๊บอ้าว
เอาไอ้ห่าผมต้องทำอะไรต่อเนี่ยผมต้องทำอะไรต่อคือใส่ไปแล้วอะคือต้องเขี่ยให้ลงเหรอหรือว่าต้องเชื่อมหัวใจหรือว่าต้องเอาสายหัวใจให้ตรงกัน
มันให้เราเชื่อมอ่ะพี่หรือหรือว่าให้เราเอาเครื่องนั้นออกไป
เชื่อมยังไง เอาเครื่องนั้นไปยิงเหรอไม่อันนี้มันต้องใส่ไว้อะแล้วทำไงต่อครับคือใส่มันก็น่าจะผ่านแล้ววะ
น่าจะผ่านแล้วพี่ใจคนเรามันเป็นอย่างนี้พี่
เออ เอาไปเลยเข้าไปซิเออเออ
มันถ้าเราเชื่อมอ่ะพี่
ต้องเอามันมาใช่ไหม
เอามันมาเชื่อมไม่เอาเชื่อมจากอะไร
ดึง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 ไหนดึงซ้ายใช่ปะดึงซ้ายเราต้องหาปุ่มลงเว้ยลงมาลงมายิงลงมายิงนะเออ
โอ้ยสุดยอดเลยอ้าว
เฮ้ย เร็ว
ลงอีกพี่ลงอีกลงอีกลงอีกโอ
เออเร็วเร็ว้
ยสุดยอดเลยเราจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้
เร็ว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  จังหวะนี้
ลำแสงกำลังช่วยชีวิตเขาโอ้
ขึ้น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  Team Fortress เออเร็วรีบเชื่อมเนื้อดิ
อ้าว
ไปไหนวะมึงก็ดังจังเลยตึ๊ดๆเนี่ยเฮีย
ตืดตืดตืดมันสัญญาณบอกไงพี่ว่าเราจนเต็มตัวเอามันไปได้แล้ว
ต้องเอามือจับตลอดเหรอเนี่ย
ไปหามานั่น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 พี่
อ่ะ อ่ะเร็วไอ้เฮีย
เออโถ ติดเครื่องพี่
กูช่วยมึงจนกูโมโหเนี่ยเร็วดีเออเร็ว
เร็ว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 โอ้โห
เร็ว ไอ้เฮีย เร็ว
หมุนอีกหมุนมามัน
เร็วดี
สูงสูงหน่อยพี่สูงสูงหน่อย
เร็วดีเออ เร็วไอ้ เออเร็ว
เร็วเร็วดิ
เร็
เร็ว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 เอ้ยรอสักที
ว เอ อใหญ่แท้แท้
แท็กเอ้ย
เอ้ ย
ทีที
เอ้ ยเอ้
เอ้ยไป
ยเอ้ยเอ้ย
สุดท้ายคนไข้เราก็รอดสักทีหนึ่งวะพี่โอ้ยเป็นไรที่น่าภาคภูมิใจมากเลย อยากจะร้องไห้พี่เอ้ย
น้ำตาจะไหลเอาละครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ทุกวันครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ